สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานจักรนะครับผมของยี่ห้ออัศวินนะครับ รุ่น AW เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ เรามาดูที่หน้าจอนะครับ ผมว่าหน้าจอมีปุ่มฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ ฟังก์ชัน M นะครับผมตัวนี้ปุ่มตัวนี้นะครับ จะเป็นปุ่มเย็บเป็น step นะครับผม เย็บเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ปุ่มที่สองนะครับ ตัวนี้จะเป็นเย็บอิสระนะครับ เหมือนคล้ายๆแบบกลับมาหน้าเย็บอิสระนะครับ ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มที่สามนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบเย็บกำหนดฝีเข็มนะครับ ว่าเราต้องการกำหนดฝีเข็มอยู่ที่เท่าไหร่แหละครับ แล้วก็จบในการเย็บ ปุ่มกรรไกร ปุ่มกรรไกรนี้ปิดเปิดกรรไกรนะครับผม ปิดเปิด อันนี้ปุ่มย้ำหน้านะครับ ย้ำหน้าว่าเราต้องการย้ำกี่รอบนะครับ หนึ่งรอบ สองรอบ สี่รอบนะครับ กำหนดฝีเข็มอยู่ที่บวกลบนะครับ จะบวกฝีเข็มเพิ่มหรือจะลบฝีเข็มนะครับ ขึ้นอยู่กับที่เราตั้งค่านะครับผม อันนี้ก็จะเป็นย้ำหลังนะครับ ย้ำตอนจบนะครับ หนึ่งรอบ สองรอบ สี่รอบนะครับ ฝีเข็มก็เหมือนกันนะครับ บวกลบได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นย้ำตัวย้ำอยู่กับที่นะครับ ตัวนี้ตัว W นะครับ ย้ำอยู่กับที่ กำหนดฝีเข็มได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการฝีเข็มอยู่ที่เท่าไหร่ เราสามารถบวกลบได้เลยนะครับ รอบเราต้องการอยู่อยู่ที่กี่รอบนะครับ เราก็สามารถบวกลบได้เลยเหมือนกัน ต้องการย้ำหลายรอบเพื่อต้องการให้ชิ้นงานเราแน่นนะครับ เพื่ออยู่กับที่เราตั้งค่านะครับผม เวลาเราจะออกนะครับ ให้กดปุ่มเย็บอิสระนะครับ มันจะออกหน้าออกมาหน้าปกตินะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มฟังก์ชันเข็มขึ้นเข็มลงนะครับ เวลาเราเย็บเราก็หยุดนะครับ สังเกตอยู่ที่หน้าจอนะครับ อันนี้เข็มปักนะครับ อันนี้เข็มยกนะครับ สังเกตดูนะครับผมลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงนะครับ ตัวนี้จะเป็นเพิ่ม speed ความเร็ว อันนี้ลดความเร็ว อันนี้เพิ่มความเร็ว ปุ่มตรงกลางนะครับ ตัวนี้ปุ่ม slow ฝีเข็มนะครับ ในในขั้นตอนที่ว่าเราเริ่มเย็บนะครับ ปุ่มนี้จะเป็นสำหรับ slow ฝีเข็มเพื่อไม่ให้ด้ายหลุดปลายเข็มนะครับ ในตอนเริ่มนะครับ ตัวนี้นะอันนี้เปิดนะครับ อันนี้คือปิดนะครับผม ปุ่มนี้เป็นปุ่มขอเข็มนะครับ กดแล้วก็ปล่อย กดแล้วก็ปล่อยนะครับผม มันจักรมันจะวิ่งไปรอบหนึ่งนะครับ กดแล้วก็ปล่อยนะครับ อ่า อันนี้คือปุ่มขอเข็ม ปุ่ม P ครับ ปุ่มเป็นปุ่มพารามิเตอร์นะครับ เข้าโปรแกรมพารามิเตอร์นะครับ ข้างใน ปุ่ม S คือปุ่มบันทึก เราดูฟังก์ชันตัว M นะครับ ตอนนี้จะเย็บเป็น step นะครับ กำหนดฝีเข็ม ฝีเข็มเองนะครับผม นี่คือกำหนดฝีเข็มเอง นี่นะครับ คือผมกำหนดฝีเข็มอยู่ที่ห้าฝีเข็มนะครับ อ่า อันนี้ก็ห้าฝีเข็ม คือผมกำหนดที่ห้าฝีเข็มทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำงานกันดู จะเย็บออกมาเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ คือขึ้นอยู่กับที่เรากำหนดฝีเข็มเอานะครับผม เราจะบอกวิธีการรีเซ็ตเครื่องนะครับผม หรือคืนค่าโรงงานนะครับ ให้กด S ค้างไว้นะครับ พร้อมเปิดสวิตช์
เพราะแล้วเรา มันก็จะสัมพันธ์กันตรงนี้พอเราจะปรับให้มันมันห่างแล้วก็ ปรับห่างมามันก็จะยืดได้ไกล
พอเปิดสวิตช์เสร็จแล้วนะครับ กดลูกศรเลื่อนไปที่ ศูนย์สาม นะครับ ศูนย์สาม เปลี่ยนเลขศูนย์ให้เป็นห้านะครับผม อ่า แล้วก็กด S หนึ่งครั้ง หน้าจอก็จะรันนะครับ รีเซ็ต อ่า อันนี้ก็คือ รีเซ็ตคืนค่าโรงงานนะครับ